เฮ้ย บุฟเฟ่หมาล่าพัทยาเปิดใหม่ธีมใต้ท้องทะเลแถมกินได้ยันตีสี่เอาจริง
เฮ้ย
บอกเลยว่าตอนที่เห็นรูปร้านนะคะ ก็คือรีบขับรถออกไปเลยจ้า ตอนนั้นน่ะเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพด้วยนะไปถึงก็คือแบบจึ้งมากชอบมาก
พอ
เหมือนกำลังอยู่ใต้โลกท้องทะเลจริง ๆอาหารที่นี่นะคะ
ส่วน
นอกจากมีหมาล่าแล้วเนี่ยเขายังมีแบบกระทะบาร์บีคิวให้ด้วย เออ อันนี้ถามก่อนเลยว่ามีชาร์จเพิ่มไหมพี่เขาบอกไม่มี แถมราคานะคะก็เบามากเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ไอ้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนี่ก็คือกินพวกหมูพวกไก่นะ แถมยังกินพวกไส้เป็ดเนื้อเป็ดได้ด้วย เฮ้ย ส่วนซีฟู้ดนะจ๊ะ ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าหมึกสายตัวเบ้อเร่อ
หอยนางรมก็มี
หอยเชลล์หอยแมลงภู่โอ้โห มากันเต็มยังมีแบบเนื้อสเต็กด้วยนะทุกคนหืมฉ่ำมาก
แถม
เอาดีๆ ตั้งแต่กินหมาล่ามานะทุกคน ยังไม่เคยเจอร้านไหนให้คุ้มเท่าร้านนี้แล้วดูในซุปจ้า
แล้ว
นี่เห็ดหอม เห็ดหอมก็มีบ้าเปล่าใครนะคะกลัว
แล้วถ้าใคร